สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปิดตลาด สองพันยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ลดลงเล็กน้อย หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยกดดันราคาทองคำมาจากสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอสกัดว่างงานตัวเลขออกมาดีเหลือเกินลดลง หนึ่งหมื่นสองพัน ราย เหลือ สองแสนหนึ่งพัน ราย ตัวเลขตรงนี้ต่ำที่สุดเลยในรอบ ห้า สัปดาห์ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังมีความแข็งแกร่งอยู่ ส่วนยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมก็ออกมาดีเกินคาด ตัวเลขจริงออกมา สี่ ล้านยูนิต มากกว่าคาดการณ์ว่าจะออกมา สามจุดเก้าหก ล้านยูนิตนะคะ แต่ว่าทองคำก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา เพราะก็มีตัวเลขตัวหนึ่งที่ออกมาไม่ดีก็คือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนกุมภาพันธ์ ตัวเลขเนี่ยลดลงเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ออกมาแย่กว่าตลาดคาดการณ์ด้วยว่าจะออกมา ห้าสิบสองจุดสี่ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotas ขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สาม เมื่อวานขายออกมาอีก สอง ตันค่ะ คืนนี้ไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามนะคะ เราก็สัปดาห์หน้าติดตาม จี ดี พี สหรัฐไตรมาสสี่ แล้วก็ตัวเลขดัชนีราคา พี ซี พื้นฐานของสหรัฐ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้นะคะ ก็น่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ กรอบการเคลื่อนไหว สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวรับ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ สองพันสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันสามสิบ และก็ สองพันสามสิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนแค่หนึ่งครั้งนะคะ ขายออกช่วงเย็นกับช่วงเช้าเท่ากันเลย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองแท่งมีอยู่ขายทำกำไรไปบางส่วนได้นะคะ หรือว่าจะเทรดดิ้งตามกรอบ กรอบก็อาจจะแคบนิดนึงนะคะ คือถ้าลงมาประมาณสัก สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็อาจจะทยอยเก็บบางส่วน ส่วน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อให้แนวรับที่ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ cut loss สองพันสิบ ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future เน้นฝั่งซื้อเช่นเดียวกันค่ะ แนวรับ สองพันสามสิบห้า ดอลลาร์ cut loss สองพันยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงเล็กน้อยแค่ หก สตางค์นะคะ สามสิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวโน้มเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบลงแล้วนะคะ แนวรับให้เผื่อไว้นิดหนึ่ง สามสิบห้าบาทหกสิบสตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาทค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน สามสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ